Service Benz E สองห้าศูนย์ CGI AMG นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง สำหรับคันนี้ก็เป็นรถนำเข้านะครับที่ลูกค้านำมา service กับ Mercedes Perfect นะครับในจุดในการ service ของคันนี้นะครับ จุดแรกที่ลูกค้าตรวจพบเจอก็คือ มีคล้ายๆคราบน้ำมันหยดบริเวณใต้ท้องนะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ ก็ตรวจพบเจอก็คือ การทำงานของ ยางแท่นเครื่องและยางแท่นเกียร์นะครับ มีน้ำมันหยดออกมาจาก ยางแท่นเครื่องนะครับ เพราะว่าเป็นนะครับ บริเวณภายในของยางแท่นเครื่องเนี่ยเป็นระบบน้ำมันนะครับคล้ายๆการทำงานของระบบไฮดรอลิกนะครับ ก็มีน้ำมันซึมออกมา ตรวจพบเจอในการขับนะครับ ความเร็วที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย รถมีอาการโคลงนะครับคันนี้ก็อยู่ในจุด service ตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเกียร์ ปีกนก เหล็กกันโคลงนะครับ รวมถึงลูกหมากกันโคลง ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่พบเจอในหลายคันสำหรับ Body ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo ในส่วนของการทำงานของระบบเครื่องยนต์คันนี้ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็ตรวจวิเคราะห์ด้วยระบบ Star Computer แล้ว ก็อยู่ในจุดที่นะครับ recheck ในส่วนของทำระบบช่วงล่างนะครับ แล้วก็ระบบของยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ สำหรับท่านใดนะครับ ในหลาย ๆ คันที่เกิดอาการเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมันหยด รถขับแล้วมีอาการแปลกๆนะครับ มีอาการโคลงนะครับ ในการใช้ความเร็วสูง รวมถึงการทำงานของระบบเกียร์ การทำงานของระบบช่วงล่าง นะครับ อยู่ในจุดที่ service ได้ทุกจุดนะครับ อะไหล่แท้นะครับ รวมถึงอะไหล่เทียบก็มีหลายทางเลือกเลย ที่อยู่ใน body ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ในลักษณะคันนี้ สำหรับท่านใดที่ต้องการนะครับ service ในจุดเหล่านี้ หรือต้องการนะครับ หรือมีคำถามเกี่ยวกับการ service ของ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ห้าเก้า หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ห้าเก้า หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง Mercedes Perfect วี อาร์ Family.